เบิ่งตัวปลาเข็ง โอ้โหพี่น้อง เออ นี่ยัง ครับ เออเว้ยเว้ยเว้ย ตึกแหอยู่ ตึกแหอยู่ตึกแหอยู่ เออ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมา ตึกแหหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาเนาะครับเนาะเพราะว่านี่ก็คือน้องมะนาว กับ น้องก้าวนะครับเนาะนางก้าวหวัดดีเนี่ยนี่ครับน้องก้าวกับน้องมะนาวนั่งเล่นดินทรายถาพอเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่เพราะว่ามื้อนี้ลองเบิ่งว่าบ่ตึก บ่ตึกแหงมนะครับเนาะ เฮาลองเอาแหเอ็นมาตึกเบิ่ง แหเอ็นเพราะว่าเอาเอาปลาขาวปลาขาวปลานี่ครับ เพราะว่าหน้านี้ก็ เริ่มฮ้อนแหน่จักหน่อยแล้ว ทดลองเบิ่ง นี่เอาแหทีๆนี่นะมาตึกเอา อืม ทดลองเบิ่งบาทแรกแหกหมัน เบิ่งบาทแรกก่อนครับ อืม เพราะว่าไม้สิหลายแหน่จักหน่อย เลยเอาแหเอ็นมา ลองตึกเบิ่ง ครับ เออเล่นอยู่หั่นล่ะ เล่นดินอยู่หั่นล่ะ ตึกแหก่อน นี่ เพราะว่าลองลองห่าวเบิ่ง หามันได้ปลาขาว แหหว่านปลาขาว มันสิถืกปลาบ่ ปลา ธรรมชาตินะครับเด้อพุ้บ่อนอยู่พุ่น สิไปอยู่สวนพุ่นเบิดแล้วปลา โอ้โอ้ปลากระเดือดพี่น้อง กระเดือดปลากระดี โอ้บาทแรกแหกหมานได้ปลาขาวปลาขาวปลาสูตร นี่ สองสามบาท เพราะว่านี่ก็คือ เอาแหเอ็นมาทดลองเบิ่ง อยู่ในหนองครับ ปกติไปอยู่สวนพูดปลา นี่ บาทนี่ก็สองสามโตอยู่ครับ นี่สองสามตัว อืมอืม เพราะว่าแหเอ็นนี่สิ ง่ายกว่า แหได้เฮา อู้หูปลาขาวหน่อยไปแล้ว นี่ได้ปลาสูตรเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่เนาะ
เพราะว่าสาของเฮานี่เป็นปลาที่ เป็นห้องน้ำนะครับเป็นคลองน้ำไหล นะ ปลาสูตรได้ปลาสูตรหน่อย เอาลงไว้ ครับครับครับว้า เดี๋ยวพอติ๊กแหกันนะ นั่น มันก็สิ อันนี้ง่ายกว่ากันนะครับเด้อ เพราะว่าขี้เหนียมันก็สิ ออกง่ายกว่า จังเอาแหได้เฮามา ตึกงมอีกเทื่อนึง เอาแหเอ็นนี่ว่านห่าวก่อน เสียสิได้ปลา ขาวหน่อยปลาขาวสวย ปลากระเดือด ปลากระดี อู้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  เหลือไปแล้ว นะ ปลาขาว
ไม่เนาะ
นะ
หาถุงลบหลาย
เพื่อจิถือปลาคอนำ นะครับ บาทนี้ได้
เก้าเก้านี่น้องขึ้นไป
บาทนี้ได้อยู่ประมาณ สี่โต เดี๋ยวสิไป ทดลองมึง แย่ผลก่อนนะ
เออน้องลูก
เพราะว่าทางพี่สีน้ำลึกกว่า ทางนั้นสิแก่ตื่น ต้องมาว่าน น้ำลึกๆ นี่ อีประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าอยู่พุ่น น้องน้อยเพิ่นเล่นน้ำน้ำเนี่ย ด้วยให้ สาวตักเพิ่นอยู่ฝั่งพุ่นแหล้วครับใกล้ลูก อู้ มันปลาบอนแล้ว นี่ เพิ่นเล่นดินแม่นล่ะพี่น้อง <laughs> พากันเล่นดินทรายอยู่พุ่นล่ะ นี่ บาทที่สอง เพราะว่าปกติแล้วปลาหนองนี่เป็นอู้พูดพูดขึ้นพูดปลาธรรมชาตินี่ต้องตึกให้น้ำขุ่นๆจังสิตึกถือดีนะครับเนาะ อู้ปลานี่ หลาย บ่อนเสียวๆอยู่ เพราะว่าแหนี่มันสิงมบ่ได้พี่น้องแหตึกน้ำ หนองน้ำ ถ้าสิงมก็ต้องเป็นแหแหด้ายเด้อครับเด้อ เป็นแหเอ็นวานห่าวอย่างเดียว เลยมาทดลองเบิ่ง อยู่หนองเจ้าของปลาขาวหลาย อู้ปลาเข็ง อู้ เอาเหี้ยนี่เมื่อวานเดี๋ยวเขาท่าอยู่พี่น้องปลาขาว ปลาขาวสอย เดี๋ยวสิให้เบิ่งบัด พี่ปลาเลียนเสี่ยวอยู่พี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ยขาว ปลาเข็ง
ปลาเข็งมันเป็นปลานิ่
อืมใหญ่ๆ นั่นเฮาก็สิ บ่ได้ยากเลยบาด ปลดเอาเอาแช่น้ำไว้นำแน่ เพื่อเฮาอยากเอาไปปล่อยเป็นปลาขาว ธรรมชาติเฮาปลาขาวกลุ่มปลาขาวสอยเฮา อู้งามพี่น้องเบิ่ง ปลาขาวแม่น้ำมูลเด้เพิ่นขึ้นมาแต่ว่านี่ติล่ะปลาเข็งนี่ ปลาเข็ง ตะเพียนก็มีเด้อพี่น้อง บ่ได้ปล่อยเด้นี่ เบิ่งเบิ่งปลาเข็ง อื้อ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 เว้ย เบิ่งตัวปลาเข็ง โอ้โหพี่น้อง
จะเบิ่งจะเบิ่ง
อู้ปลาน้อยลงไปแล้ว ยามเฮาจังเอาแหอันนั้นมาหว่านเอาปลาคอบาด ปลาขาวไปก่อนโน้ ลงไป อืม ซ้ำเฮาสิกินครับผมเป็นปลา อยู่ในหนองเป็นปลาธรรมชาติเฮา เพราะว่าเฮาก็เลี้ยงไว้แต่ว่าแหล่งแหล่งอาหารตัวนี้ก็คือเป็นปลา ธรรมชาติเลยเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำแล้วก็ ปลานี่เพิ่นขึ้นมาตั้งแต่แม่น้ำมูลนะครับเด้อ อยู่นี่คือน้ำสิไหลมาเลยนี่เป็นคลองน้ำก็เลยกลายเป็น หม่องนี้ก็เลยหม่องเก็บน้ำไว้ เพื่อจะได้ให้ สูบขึ้นให้บ่อปลาเฮาหลายๆบ่อ นะ เดี๋ยวสิไปหว่านพุ่นอีกจังมาเบิ่งอีกทีนึงครับ บ่อนอีกแล้ว ครับเฮาก็สิมาหว่านนี่แหละ หว่านหาเอาพอได้กินนี่แหละครับเป็นอาหารเมนูเฮาเนาะเฮาก็บ่ได้เอา ไปหลาย ว่าจะได้ มีแหล่งอาหารสร้างแหล่งอาหารอะไรให้เจ้าของก่อน นาน เออ นี่ยัง ครับ เออวิววิววิว ตึกแหอยู่ ตึกแหอยู่ตึกแหอยู่ เออ <laughs> เพิ่นเอิ้นพ่อน้อง นาวน้อยครับ นาวน้อยเอิ้นพ่อ อู้บาดนี่ก็ปลาขาว ปลาขาวตัวงามครับ ปลาขาวปลาเสี่ยม เพราะว่ามือกล้องบ่าวน้องไปนำบ่ได้คาลูก <laughs> ต้องมาหาอยู่พี่ครับ ทยอยบานไปเรื่อยๆเดี๋ยวจังจะให้พี่น้อง เบิ่งนำอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ นะ นี่บาทที่สามครับนี่บาทสาม ปลาขาวได้อีกแล้ว
ปลาเล็กปลาน้อย
อืม เพราะว่าเฮาสิเอาปลาเป็นพวกปลาขาว ถ้าตัวใหญ่มันเฮาต้องเอาแหได้ หว่านแล้วงมเอา ตัวปลาขาวงาม พอได้เพิ่นก็ขึ้นเอาปลาอยู่นี่ไป อยู่บ่อข้างบนเฮานำแหน่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย งามเนาะตัวปลา นี่ก็ได้แล้วซ้ำสิก้อย ตึกแหสามบาท บ่อนี่ก็เป็นบ่อกักเก็บน้ำไว้นะครับพอดีหน้านี้ก็ เป็นหน้าแล้งแหน่ก็สิเป็น หม้องสร้างอาหารให้เราล่ะ หึเจ้าไหนไปไสล่ะ เออเออเออ เออเออ เรียนดินเออ อืม อืมโอ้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  โอ้ยแลนลวงแลนลวงเด้ อืม นี่เป็นปลาเสี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเสี่ยม แถวบ้านเฮาก็เริ่มสิหายากแหน่หน่อยเลยคุมื้อนี้ นะครับ ปลาเสี่ยม ปลาเนื้ออ่อน นะ อันพอได้ปิ้งเที่ยงนะครับเนาะ นี่ซ้ำนี่ก็พอแล้วอาหารเฮา เมนูของเฮาเที่ยงนี้นะครับเนาะเบิ่งเลย ก็สิว่าเอา สองสาม บาทเท่านั้นแหละครับผม ปลาธรรมชาติเนาะ
นี่ครับผมหลังจากเฮาตึกแหมาแล้วนะครับเนาะก็ได้ปิ้งอยู่ครับ เอาปลาขาวก่อนเพราะว่าปลาค่อเนี่ยเฮาต้องตึกแหงมนะครับเนาะนี่สิมีปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเสี่ยมพี่น้องปลาเสี่ยม โอ้ปลาเสี่ยมนี่ขึ้นมา อยู่หนองเฮานะครับเนาะอยู่แหล่งธรรมชาตินะพี่น้องเด้อนี่ โอ้ปลาเสี่ยม ปลาเนื้ออ่อน ปิ้งเด้อพี่น้องปิ้งแล้วแซ่บดีเด้นี่ ปลาเสี่ยม เบิ่งปลาเข็งโอ้ย ครับเพราะว่านี่ก็คือเอาแหเอ็นมาหว่านเนาะครับเนาะเอาแหเอ็นมาหว่านเอาพวกปลาขาวปลานี่มาก้อย มาปิ้งนี่ครับผม
นี่แหละครับผมบ่าวนองกับพาพี่น้องมา ถือแห หากินยามเที่ยงคือเก่าแหละครับผมเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะคลิปให้พี่น้องมือเลยคลิปนี้ก็สวัสดีครับ